Wi-Fi ไม่มี True ซิม True หมด แจกไม่ได้ ห้ามแจก บอกเจมแล้วหลังงาน เอาเอานี่แจก
ดาวที่วิ่งเข้าไปที่ virtual หรือ action ต่างๆ ที่เข้าไปในใน ภาพเสมือนจริงนะฮะสามารถทำได้มากกว่าที่อยู่บนแค่นี้ จริงๆ ตัวนี้ไม่ได้ไม่ได้ทำอะไรนะฮะแค่แค่บอกเฉยๆ
ตรงนี้ถูกใจคนทำหนังสือพิมพ์มาก เพราะว่าถ้าถึงจุดหนึ่ง ถ้าทุกหน้าเป็น iSnap หมด ก็ไม่ต้องมีโลโก้ ไม่ต้องเปลืองพื้นที่ตรงนี้ใส่เนื้อหาได้หมดเลย
ใช่ครับ ใช่ครับ
อ่าเดี๋ยวมีคำถามต่อไปนะครับจากทางบ้านนะครับ
โอ้โห นี่คือเสียงที่ผมได้ยินจากเพื่อนๆ คนรู้จักนะครับที่มีโอกาสได้ Snap The Nation คมชัดลึกกรุงเทพธุรกิจในช่วง สองสาม วันที่ผ่านมา ส่วนตัวก็ต้องสารภาพนะครับว่าถึงแม้ว่าผมอยู่ในวงการสื่อมวลชนมาตั้ง สามสิบ กว่าปีแล้วนานเหลือเกิน ผมยังอดตื่นเต้นกับนวัตกรรมใหม่ที่เรียก iSnap เหมือนกับคุณต่อบุญและคุณจัสตินไม่ได้เลยนะครับ และยิ่งมาเห็น การเปิดตัวในวันนี้ เห็นบรรยากาศ เห็นสิ่งที่เรา นำเสนอแล้วในวันนี้ ผมอดนึกถึงสมัยที่ผมทำข่าวเมื่อ สามสิบ ปีไม่ได้ นึกถึงภาพตอนนั้นแล้วก็เราเห็นภาพชัดเจนว่าโลกของสื่อมวลชนมันเปลี่ยนไปแค่ไหน สามสิบ ปีที่แล้ว ผมไปทำข่าวที่ Pattaon จะส่งภาพภาพหนึ่งอยู่ในฟิล์มม้วนหนึ่ง รู้จักฟิล์มใช่ไหมครับฟิล์ม ยังรู้จักใช่ไหมครับฟิล์ม นึกออกใช่ไหมฟิล์มหน้าตานี่เป็นยังไงนะครับจะส่งภาพภาพหนึ่งในฟิล์มม้วนหนึ่งเนี่ยจาก Pattaon มากรุงเทพเพื่อตีพิมพ์ใน The Nation เนี่ยผมต้องจ้างมอเตอร์ไซค์ออกจากหมู่บ้านนะ ไปนั่งไปถึงอำเภอเมือง เสร็จแล้วต้องไปฝากกับคนขับรถบขสจากอำเภอเมือง Pattaon นี่แหละ ขับรถข้ามวันข้ามคืน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเนี่ยมาที่กรุงเทพที่ขนส่งสายใต้ นะแล้วก็ต้องจ้างมอเตอร์ไซค์จากออฟฟิศ The Nation เนี่ยมาที่ขนส่งสายใต้เอาฟิล์มม้วนนี้กลับไปที่ออฟฟิศแล้วไปล้าง อีกสองวันหลังจากเหตุการณ์เกิดขึ้นเนี่ย คนอ่านถึงจะได้เห็นภาพภาพนี้ นี่เป็น ก้าว จาก สามสิบ ปีที่แล้วมาถึงวันนี้เนี่ยเป็นก้าวที่ใหญ่โตมโหฬารมากเลยนะครับ ซึ่งผมเองส่วนตัวแล้ว ก็ต้องบอกว่ารู้สึกทึ่งกับ ทึ่งกับมันนะครับ แล้วก็เชื่อแน่ว่ามันเป็นการปฏิวัติการอ่านหนังสือพิมพ์อย่างแท้จริง ตั้งแต่เราทดลองเปิดตัวมาเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมา ผมก็สารภาพว่าผมใช้เวลาอ่านหนังสือพิมพ์นี่นานขึ้นเลยการธรรมดาอ่าน สามสี่ ฉบับเนี่ยครึ่งชั่วโมงก็จบแล้ว แต่ตั้งแต่วันจันทร์ที่ผ่านมาเนี่ยเกือบชั่วโมงนึงยังไม่หมดเลย เพราะว่ามันตื่นเต้นมันน่าสนใจมันมีสิ่งที่ทำให้เราอยากที่จะอยู่กับมันเนี่ยนานขึ้น นะครับผมตื่นขึ้นมานะครับมันคงเหมือนกับคนอีกเยอะแยะเลยนะครับที่หนังสือพิมพ์ไม่ใช่แค่สิ่งที่เราอ่านแล้วก็ดูภาพแบบเฉยๆขณะที่กินกาแฟตอนเช้าอีกแล้วแต่ว่ามันได้กลายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตที่ทำให้เราเนี่ยเห็นอะไร สัมผัสอะไรรู้สึกอะไรเนี่ยที่มันมีความลึกซึ้งที่มีมิติ แล้วก็มีชีวิตมากกว่าที่ผ่านมา ก็คือพูดง่ายๆว่าหนังสือพิมพ์ที่เราสัมผัสในวันนี้กับเมื่อก่อนหน้านี้เนี่ยมันคนละโลกกันแล้วนะครับเพราะฉะนั้นนี่ผมคิดว่านี่คือปรากฏการณ์ที่ มันพลิกโฉม การอ่านหนังสือพิมพ์จริงๆนะครับ แล้วผมในฐานะที่เป็นคนทำสื่อเองเนี่ยก็สารภาพนะครับว่ามันเป็นนวัตกรรมเป็นเทคโนโลยีที่มันทำให้การทำงานของเราเปลี่ยนไปด้วย นะครับเพราะว่าจากนี้ไปคนทำหนังสือพิมพ์เนี่ยคงไม่ใช่มัวแต่ห่วงว่าจะพิมพ์ตัวหนังสืออะไรในวันรุ่งขึ้นมีภาพกี่ภาพที่ประกอบข่าวให้คนอ่านเท่านั้นเองครับเรามีสิ่งที่ต้องคำนึงต้องวางแผน ที่มันครอบคลุมมากขึ้นครับ บางคนบอกว่านี่เป็นแค่ลูกเล่นในเชิงเทคโนโลยีหรือเปล่า ผมบอกยืนยันนะครับว่าไม่ใช่ลูกเล่นถ้าลูกเล่นคือสิ่งที่มันฉาบฉวยไงนะครับคือปุ๊บปั๊บสองสามวันก็หมดแล้วอ่านสองสามวันก็จบแล้วไม่มีความตื่นเต้นอะไร แต่ว่า iSnap เนี่ยมันไม่ได้เป็นเพียงแค่ลูกเล่น มันเป็นสิ่งที่สร้างคุณค่าให้กับ ข่าว นะครับอย่างที่เราสัมผัสได้ทุกๆวันในเกือบทุกเรื่องของข่าว แทนที่เราจะได้ข่าวที่เป็นตัวหนังสือภาพนิ่งๆอย่างเดียว ตอนนี้เรารู้แล้วนะครับว่าสิ่งที่เราอ่านสิ่งที่เราเห็นในหนังสือพิมพ์เนี่ย iSnap เสนออะไรมากกว่านั้น